แม่กิตสวัสดีค่ะแม่กิตเอ
สวัสดีคร้
ยั
บแม่จิตร
มาตามค่ำค่ำมืดมืดได้อมันนี่แม่
อืม ทำกับมาตัวอยากมามักเลย
<laughs> คนคอหวยนี่เขาจะว่าคนคอหวย
ข้าเจ้าก็อยากให้ตาม
มักเลยมากก็เว้าคือเก่า แนวมัก
อืม
บ่ค่ะใกล้มือมาแม่เป็นจังไดค่ะฝันดีบ่
โอ้ยก็ว่ามันฝันดีอยู่นั่นล่ะ
ฝันว่าจังไดเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่
เว้าความฝันลุงดูแม่
ฝันอัน ตอนเจ้ามาถ่ายรอบกับพญาเวนน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็อธิษฐานอยู่ดอกว่าคันมันอันแม่นเอาลงสามตัวรอบนี้คันแม่นก็ให้ฝัน มีแนวใดนี่เด้อว่าซั่น ก็เลยฝันว่ามีคนขนพัดลมมาให้
อธิษฐานไว้ โอ้คนพัดลมมาให้
สามเคียงบ่ไปนั่งอีก
ตั้งแล้วตั้งแล้วค่ะพ่อบ่ต้องพ่อหนูตั้งกล้องเทิงโต
อัน พัดลมนั่นสามเครื่องแต่ว่าบ่แม่นเครื่องน้อยๆที่เครื่องบกน้อยมีแต่ผู้ชายคือเจ้านี่แหละยกเข้ามาในเฮือนโอ้ย
ครับ อืม
แม่สิไปตั้งใช้แล้วมันคือหลายเครื่องแท้ว่าซั่น เฮียนแม่ก็บ่ทันได้ลาดว่าซั่น เขาก็เลยตั้งยายยายยายเลี้ยงแถวกันหันหน้าเอาเข้ามาทางตะเวนออกประตูนี่ล่ะ
อืม
อันมันสิเป็นสีบ่งามดอกเป็นสี สีบ่เตะหูเตะตาเป็นสีอัน เป็นสีอันเขาเอิ้นสีอิหยังสีเทาๆสีเทาๆอันน่ะ สีสีเหล็กเขานั่นไหม
โอ้เป็นสีบอล
สีขี้เมียงเขานั่นไหมสีอันบอนนั่นล่ะบอนเท่าล่ะ
อ่า อ่า
เอามันคือสีขี้ร้ายแต่ว่าซั่น เขาเลยว่าอัน ขี้ร้ายก็เอารถแม่มันเครื่องใหญ่อยู่ดอก เครื่องใหญ่หรือดิตั้งนี่ท่วมหัวคนเลย
อื
อืม
ม
จอบไงเครื่องอันพัดลมน่ะสามเครื่อง
ครับ
ปอดมือเจ้าคือหามก็มาได้มันสิตั้งใส่ได้ล่ะมันสิสิเบิดมาสั่นแม่เลยวางสิ บาดที่นี่ แม่ก็เลยยืนสังเกตอ๋อ นี่หยังอยู่อัน
อืม
พัดลมน่ะว่าสั่น ยายเพิ่นฝังเพชรไว้ให้เจ้านำได้อยู่อันอยู่ในตุ่มมันนี่ว่าสั่น อยู่ในตุ่มอันพัดลมของเฮาอันจุกมันนั่นไหมหมองเฮาหมุนหมองมันพัดจังซี่เนาะมันสิมีปุ่มจังซี่เนาะ
ค่ะค่ะ
เขาสิเอาเพชรฝังใส่หั่นว่าซั่นเขาบอกแม่
อืม
ตายเอามาตั้งไว้ประตูเฮียนก็บ่มี ขี้ขโมยก็สิบ่มาลักเอาเพชรติว่าซั่นเว้าอยู่ผู้เดียว อันซุ่มเขาอะนะก็ขนพัดลมซุ่มเทียนซุ่มเทียนเข้ามาในเฮือนนั่นล่ะมันนี่ก็เลยว่า เจ้าก็เอาอันถุงยางคุ้มไว้ตัวยามบ่อยู่เฮียนว่าซั่นเออเออแม่นอยู่เนาะว่าซั่น เอาถุงยางอันไปซุบใส่ไว้
อ่าถุงพลาเอาถุงพลาสติกไปคลุมไว้
อืมถุงพลาสติกไปคุ้มอันซุบใส่หัวพัดลมที่มันมันมีเพชรฝังไว้นั่นเว้ย
ครับ
อืม
เออเขาบ่เห็นดอกเนาะบัดนี้จังได้จังฝันกันตกหูเมียเลย บัดที่นี่มาเมื่อคืนนี่แม่เลยฝันอีก ฝันว่าอยู่โรงเรียนมันมีงานอันงานวันเด็กหรืออีหยังนี่แหละเขาจับฉลากกันว่าซั่น
ครับ
ก็เลยชวนลูกสาวลูกสาวเพิ่นยังเป็นเด็กน้อยว่าซั่นก็ก็บ่แม่นน้อยค่ะก็ก็ใหญ่เติบแล้วล่ะอยู่ปประมาณปสี่ปห้านี่ล่ะ อันอีหลาไปแม่พาอันไปอันเบิ่งเพิ่นจับฉลากว่าซั่น ก็ไปดิกับลูกน่ะ ไปไปเจออาจารย์เก่าแม่อาจารย์ที่เพิ่นนั่นเคยสอนยายตั้ง
อืม ผู้เพิ่นเคยสอน
อืม
อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นนายกอยู่อันบ้านแก่นั่นแหมเพิ่นเป็นนายกเลยดิอันอาจารย์แม่อยู่เดี๋ยวนี้อาจารย์เก่าแม่
อืม
บัดที่นี้ก็เลยว่า เอ้า คุณครูคือบ่เมื่อว่าซั่นเอิ้นตามภาษาตะเก่าเฮาเนาะ
ครับ
บ่ได้ว่าอาจารย์ที่เอิ้นแต่คุณครู
เอิ้นแต่คุณครูเนาะสมัยแต่กี้
แม่นเอาคุณครูคือบ่เมื่อจ้าว่าซั่นเพิ่น ท่าโตนั่นล่ะว่าซั่น ท่าโตนั่นล่ะบ่มาจักเที่ยเขาจับฉลากจนแล้วเบิดแล้วก็บ่มาว่าซั่น บัดที่นี้เลยมาแม่ อันฉันสิได้ติอันคุณครูอันเขาจับเบิดแล้วว่าซั่นได้อยู่เอาไว้ให้อยู่ว่าซั่น
อืม
อืมเพิ่นว่า ผู้น่าอัน ให้บักอันนั้นมันเบิ่งถ่าอยู่พุ่นว่าซั่นให้บักเด็กน้อยผู้ชาย
อืม
เบิ่งถ่า อันของขวัญน่ะ
ค่ะ ๆ
บัดนี้ก็เลยย่างลงมาก็เลยบักลาใส่ห้องยายว่าซั่น นี่ห้องยายนะว่าซั่นยายยายเปลี่ยนกันบ่เฮาว่าซั่น
อืม
บักน้อยๆนั่นว่า
ค่ะ
บัดนี้เอานี่ของเจ้าเด้อนี่มันดึกเงินเหรียญสิบให้ เหรียญสิบกินเหรียญสิบส่งสมัยเก่าเฮาดิ
อืม ค่ะ
อืมเหรียญบักใหญ่ ก็เลยว่าเออเอาไว้นั่นล่ะบ่ทันไปบ่ายเอาดิ
ค่ะ
อันเหรียญสิบเอาวางอยู่นั่นล่ะว่าซั่นดึกลงมาแล้วก็มันก็ตกอยู่ขี้ดินอยู่หั่นล่ะ ก็เลยว่าเออไว้หั่นล่ะล่ะว่าซั่นเดี๋ยวแม่อันเดี๋ยวยายสิเอาดอกว่าซั่น บัดทีนี้มันเลยว่า โอ้ยผ้าห่มข่อยมันคือผืนหนาแท้อันจับของขวัญได้นี่เจ้าก็ได้ผ้าห่มคือกันกับข่อยน้อยยายว่าซั่นเปลี่ยนกันเถอะเฮาว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้แม่เลยว่าอั่นเอ้า บักลาบ่มักลายมันติว่าซั่น แต่ของยายลายบ่งามดิว่าซั่นเว้ากับมันนั่นน่ะมันเลยว่าลายบ่งามก็ตามของเจ้ามันบ่หนาคือของข่อยข่อยก็สิถือง่ายว่าซั่นมันว่า
ค่ะ
มันก็เลยเอาผ้าห่มมันนั่นมาเปลี่ยนให้ให้ยะให้ยาย
ค่ะ
อันเอานี่ว่าซั่นเจ้าเอาโลดผืนใหญ่ๆหนาๆนี่ลายบ่งามก็เอาโลดว่าซั่นมันว่า
ค่ะ
โอ้ยกูหลงเปลี่ยนกับมึงแต่มื้อใดน้อว่าซั่นแม่เว้า ในฝันนั่นน่ะ อันลายก็ขี้ลายหนาก็หนาว่าซั่นหนักก็หนักว่าซั่น บัดนี้ก็เลยว่าไปลาเฮาเมื่อซั่นส่วนเอาลูกหอบเอาผ้าห่มเพิ่นนี่หนาบักใหญ่เลย
อื ม
หอบจนบ่เฮ็ดจังซี่ล่ะมา
ค่ะ ๆ
ก็เลยว่าไปลาเฮาเมื่อว่าซั่นมันหนักผ้าห่มว่าซั่น อันหนักก็ค่อยถือเอาว่าซั่นมันเว้ามันบอกบักน้อยๆนั่นมันบอก
อืม
หนักก็ค่อยถือเอามันจังหนามันยังอุ่นว่าซั่นบอกบอกยาย
อืม
เออแม่ก็สิแบกเอานี่ล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ไปเมื่อหะนี่ว่าซั่นกูละว่ามันกูสิบ่ทันของขวัญโอ้ยเขาก็เอาไว้ท่าเจ้าคือเก่านั่นล่ะไผสิเอาเบิดว่าซั่นมันว่า
อืมสรุปว่าได้ได้ทั้งพัดลมได้ทั้งผ้าห่ม
แม่นมีแต่เอากับเอา
แม่เลยคิดว่าเลขสิเข้าแม่นบ่ค่ะ
แม่นบัดนี้อันแม่ก็เลยว่าป๊าดคันกูฝันมีแต่เอาปานนี้บ่ได้ก็ก็ถือว่าฝันเฮงซวยซั่นตั่ว
โอ้ <laughs> ฝันว่ามีแต่แนวได้ปานนี้ต้องได้แม่นบ่คันบ่ได้ก็แสดงว่าฝันบ่เข้า
เออ ฝันเฮงซวยแม่ว่าแนวนี้เลย
<laughs> อืมแล้วแล้วแม่เอาลงนั่นมันมีหนึ่งห้าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
มีหนึ่งห้า
มี มี ศูนย์ห้ามีหนึ่งห้าแล้วก็มีสามแปด
อืม
ถ้าจับสามตัวแม่สิจับแบบนี้ดิห้าแปดสามนี่ตามหลักหลักแม่สิจับเพิ่นเถอะห้าแปดสามห้าสามแปดแม่จับสามตัวแต่ว่าแม่บ่ได้จับแม่นบ่แม่ว่าให้เพิ่น
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นจับเอาแม่นบ่ศูนย์หนึ่งห้าบัดนี้ห้าน่ะมันห้าห้านี่ห้ามันขึ้นบนแม่ก็คิดว่ามันสิไปอยู่หลักร้อย
เลยสิเป็นห้าสามแปดบ่
แม่นห้าแปดสามสามแปดนี่ล่ะ
ห้าสามแปดห้าแปดสาม
อืม
สรุปให้หนูลงห้าแปดสามหรือห้าสามแปดนี่
ลงเลยลงได้เบิดเพราะว่าเลขมันตัวนี้อยู่แล้ว
ห้า ห้าสาม
สามแปดแปดสามนี่มันอยู่แล้ว
ห้าสามแปด
อืม
ห้าห้าแปดสาม
เพราะว่าตามที่เห็นเพิ่นเขียนให้อยู่ในฝันนั่นมันก็สามแปดนั่นล่ะแดงครึ่งๆนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
สามอยู่หลักสิบแปดอยู่หลัก
วันนี้เลขสองตัวให้ลงหนึ่งห้ากับศูนย์ห้า
แม่น
มีซ้ำนี่เห็นบ่ค่ะแม่หนูลงถือบ่
แม่นเออถืออยู่นี่ห้าแปดสามห้าสามแปดนี่แม่น
ซ้ำนี่เลยเนาะ อืมอืม
นี่ถือแล้วนี่
อืม
ถือแล้ว
เลขสองตัวคือตัดสามแปด
ก็ สามแปดห้าสามก็ว่ากันไปเลยแต่เพิ่นสิตัดเอาดอก
แต่ว่าข้างล่างน่ะเน้นหนึ่งห้าบ่คือเน้นศูนย์ห้าหนึ่งห้า
อืม เน้นหนึ่งห้าคือเก่านั่นล่ะ
อ๋ออันนี้ข้างล่างมันบ่แยกล่าง
อืม ซื้อไว้ล่างบนน้ำโหลดแม่ว่ามันจังบ่
อ๋อบนล่าง
อืมบนล่างไว้โลดตัวใดก็สร้างคู่ใดก็ตาม
เพราะว่าบ่รู้ว่ามันสิออกบนออกล่าง
แม่นเฮาก็บ่ได้รู้จักคักปานนั้นเนาะ
ค่ะ
ก็แม่นตามดักมันแม่ก็มั่นใจว่าอยู่ล่างคักคักนั่นแต่ว่าหามันลอยขึ้นบนความคิดแม่น่ะ
อันหนึ่งห้านี่มันบ่
แม่นตกคักกะดอเนาะ
อ่ามืดมืดคำคำเขียนผิดเขียนถือก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพราะว่าเวลามันมืดมืด
อัน ก็สิว่ามั่นใจว่ามันอยู่ล่างสิแม่สิเว้าสู่ฟังมันสิว่าตกไปไหมอีหยัง
อ่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูสรุปตัวเลขเพิ่นก่อนสรุปว่าแม่ว่าให้เขียนห้าสามแปดห้าแปดสามเลขข้างบนนะคะแล้วก็สามแปดเราศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าเป็นล่างแต่ว่าแม่ละว่ากันพลาดให้ซื้อบนซื้อล่างไปกลับด้วยนะคะนนทิยาเขียนเปล่าๆตอนนี้ก็มืดมืดพี่น้องเวลาสิทุ่มหนึงแล้วนะคะเดี๋ยวสิถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเอ่อตกจากต้นไม้น่ะหมายความว่าจังใดนะคะ อ่ะเว้าต่อแม่
เออที่อันที่แม่เคยเว้าให้ฟังว่าอันลูกตกจากปลายไม้นั่น
ค่ะ
ที่เว้าให้ฟังว่าปลายไม้อยู่ไส
อยู่ไสค่ะ
ต้นมะม่วงอยู่หน้านั่นแหละ
ค่ะ
นั่นล่ะต้นนั่นล่ะสูงสูงนั่นล่ะ
อืม
ตกลงมาแต่ปลายสูงสูงเลยนะ
แม่เลยคิดว่าเป็น
แล้วก็ตกใส่หาดดินทรายที่เฮาอัน
ถ้านางสัมภาษณ์กัน
แล่นบ่แล่นรถแล่นขึ้นแล่นลงอยู่หมอนเป็นดินทรายเด้นะนั่นล่ะมันก็ตกใส่หันพอดี
อื ม แม่เลยคิดว่าหนึ่งหาเนี่ยจะเป็นล่าง
แม่นแต่ว่าก็ซื้อไว้บนน้ำโลด
อืม ก็ซื้อกันบนกันล่างมันบ่คะแม่
อืมเพราะว่าเฮาก็บ่แน่บ่นอนเนาะ
ค่ะอ่าขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดก็ขอให้แม่ถูกเจ็ดงวดซ้อนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแม่นะคะ จะได้แบ่งปันเอ่อค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟซอยแม่คือเก่านะคะนะคะ มืดมืดพี่น้องนะคะ
มืดแล้ว
ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะอ่าขอบคุณแม่จิต
มืดแล้วค่ำแล้ว
<laughs>
หลายๆนะคะ เดี๋ยวบอกพ่อสิบนาทีนนทิยาจะเอาอันนั้นอันนี้ต่อให้ได้สิบนาทีนะคะ
สู้กันไปโลดมันหนังฮอด
ครับ
นะคะ
เอาขอบคุณแม่หลายๆนะครับเด้อมาย้ำให้นะครับ มาย้ำ
ย้ำตัวเลข
ตัว
โค้ง
เป็นโค้งสุดท้าย
เก่านี่ล่ะย่ำ
สุดท้าย
แล้วนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ก็ได้ ก็ บ่ได้มีอิหยังดอกก็มีอยู่ตัวเก่านี่ล่ะ
เอาให้ตัวเลขของแม่เขาคือเก่าเด้อ
มีงวดนี้บ่เว้าไปหลายโตนะคะเพิ่นจะย้ำอยู่
โศกๆมันๆ
บ่
ซ้ำนี่นะคะ
บ่เว้าหลายตัวแม่แม่พลาดงวดนั้นมาแล้วแม่เห็นงวดนั้นแล้ว
โชคมันๆให้
เอาพี่น้องโชคดีโชคหมันนะครับเด้
เขาคือเขารุดคือรุดนะแม่เนาะบ่บ่
แม่น
อ
เพราะ
เว้าหลาย
ลำลำ
ว่ามัน
โต
รวยๆนำกันทุกท่านทุกคนครับ
มันมาเป๊ะๆแล้วเจ้าของไป
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ตีไปหน้ามันก็เลยลายไปหน้าที่แม่ก็เลยว่า